อันนี้ก็เราจะมาวัดพระพายหลวง นะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีการขุดพบ โบราณสถานโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งถ้าท่านเข้าไปชมที่พิพิธภัณฑ์ ซึ่งเราเข้าไปมาแล้วนะครับ ก็พิพิธภัณฑ์นั้นภายในนั้นก็จะมี วัตถุโบราณพระพุทธรูปต่างๆ ก็จะมีว่าบอกว่า คนพบนำมาจากวัดพระพายหลวง นะครับ อันนี้เราก็จะมาดู นะครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่มี วัตถุต่างๆเยอะนะครับ แต่ว่า ปัจจุบันนี้ทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะครับ นักท่องเที่ยว นั้นส่วนใหญ่ ไม่ได้มานะครับ เพราะว่าไปอยู่นอกเส้นทาง แต่ก็อยู่ภายใน อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ แต่ว่าอยู่ทางด้านเส้นนอก นะครับ ก็ใช้ตั๋ว จากวัดศรีชุม เข้ามาชมที่ได้ นะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ในพระอุโบสถนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ วัดนะครับ ซึ่ง วัดนี้เป็นที่น่าที่ได้ว่าทรุดโทรมมากนะครับ ดู โบราณสถานโบราณวัตถุนั้น พังทลาย นะครับ ไปตามกาลเวลา นะครับ ไม่เหลือร่องรอยแห่งความเจริญในอดีต นะครับ มีแต่ความทรุดโทรม นะครับ พังทลายของ สถานที่นะครับในอดีต นะครับ อันนี้พาท่านชมรอบๆนะครับรอบ
สวยนะคะ
ๆนะครับ
ศิลปะขอม
ดูเจดีย์นะครับ
อาถ่ายไปเลยอาพ่อถ่ายวิดีโอให้เสร็จค่ะ
ศิลปะขอม นะครับ อันนี้ครับ
อาพ่อถ่ายวิดีโอให้เสร็จพ่อถ่ายรูปเลย
นะครับ นี่คือ ศิลปะขอมที่สวยสดงดงามนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เหลือ ให้เห็นร่องรอยเพียงแค่ นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ สังเกตว่าวัดนี้จะเป็นวัดที่ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่พื้นที่ใหญ่นะครับ มี โบราณสถานเยอะนะครับ แต่ว่า ก็เหลือเท่าที่เห็นนี่ครับ อันนี้ก็ให้มาดูนะครับ บริเวณรอบๆวันที่เรามาถ่ายทำนั้นช่วงขณะนี้เวลา 15 นาฬิกานะครับ อากาศร้อนมากนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญ แต่ว่า นักท่องเที่ยวนั้น มาเที่ยวค่อนข้างน้อย เนื่องจากว่า วัดนี้อยู่ด้านนอกของโบราณสถาน นะครับ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวนั้นไม่ค่อยมานะครับ อยู่เส้นด้านนอกนะครับ การเดินทางมาก็ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าขับมีรถยนต์มานะครับ ก็สามารถขับมาได้ง่ายนะครับ แต่ว่าคณะทัวร์ส่วนใหญ่นั้น คาดว่าน่าจะไม่ค่อยพานักท่องเที่ยวมานะครับ เพราะว่ามันอยู่ทางด้านนอกของอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ เท่าที่มาในวันนี้ก็เจอแต่ชาวต่างชาตินะครับ ที่เขาปั่นจักรยานมา แล้วก็จ้างรถตุ๊กๆมานะครับ มาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็พาท่านชมนะครับ ส่วนประวัติศาสตร์เป็นไงนั้นให้ท่านนั้นได้ไปอ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลงประวัติไว้ให้ท่านนั้นได้อ่านกันนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยของการขุดค้นนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่อยู่ของค้างคาว เพราะว่ามาตายแล้วได้กินขี้ค้างคาวนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ อยู่ทางด้านหน้าสององค์นะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ
เว้นมี
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบนอกของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับชม
ใครจะมาเนี่ยดูวัดนี่
ครับอันนี้เส้นทางที่ออกจากวัดศรีชุมนะครับก็เราไปวัดศรีชุมมาแล้วออกมาด้านนอก
กำแพง
อันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ของอุทยานนะครับทางพระแม่ย่า
อ๋อ นี่ช้างล้อมนี่ มีแค่เนี้ยนะ
วัดเป็นวัดสรศักดิ์
สรศักดิ์
อ๋อวัดสรศักดิ์เล็กจัง
สรศักดิ์ ช้างล้อมน้อย
ครับสุโขทัยนะครับ ไปทางนี้นะครับ สุโขทัยนี่เราจะกลับเข้าสู่เมืองสุโขทัยกันแล้วนะครับ เป็นการจบทริปจังหวัดสุโขทัย2 วันนะครับทริปหน้าไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ